โอ้โห เมสันกรีนวูดเจอรับน้องอีกแล้วนะครับ แฟนบอลโอซาซูน่าครับร้องเพลงไล่ให้กรีนวูดเนี่ยไปตายซะนะครับ เจอเลยนะครับ เมสันกรีนวูดครับเจอบททดสอบทางจิตใจครั้งสำคัญบนเส้นทางหวนคืนวงการลูกหนังนะ เมื่อตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มแฟนบอลโอซาซูน่าร้องเพลงไล่ให้เขาไปตายซะระหว่างวอร์มอัพในเกมเดบิวต์นัดแรกให้กับเกตาเฟ่เมื่อคืนที่ผ่านมา กรีนวูดย้ายมาแบบยืมตัวครับมาจากแมนยูครับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเกตาเฟ่หลังได้มีโอกาสประเดิมสนามไปแล้วหลังถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ถือว่าเป็นการหวนคืนสนามเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ยังไงก็ตามครับนักข่าวอย่างกินเยโมไรส์นะครับนักข่าวของเดลันติครับได้เปิดเผยคลิปสั้นๆถึงช่วงเวลาที่แฟนบอลของเกตาเฟ่ครับ ร้องเพลงตะโกนไล่เลยบอกว่าให้กรีนวูดเนี่ยไปตายซะนะครับแล้วตอนนี้ครับกลายเป็นเป้าหมายที่กรีนวูดหนีไม่ตกนะสื่ออย่างเดลันติก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าลาลิกาสเปนครับได้รับรายงานจากผู้สังเกตการแข่งขันถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของกลุ่มแฟนบอลทีมเยือนแล้วและกำลังเตรียมเอาผิดทั้งทางกฎหมายและทางวินัยอยู่ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับโคเซบาอาราซาเต้นะครับกุนซือของโอซาซูน่าที่ออกมาประณามการกระทำของแฟนบอลตัวเองหลังจบเกม สำหรับเกมเปิดตัวนัดแรกของกรีนวูดกับต้นสังกัดใหม่ของเขาอย่างเกตาเฟ่เนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะโอซาซูน่านะครับ สามสอง อยู่อันดับแปดในลีกหลังผ่านมา ห้า นัดนะครับอืมตอนนี้เดี๋ยวเจอร่วมกันประณามสำหรับแฟนบอลกลุ่มนี้ของโอซาซูน่านะครับไปร้องเพลงไล่ให้กรีนวูดเนี่ยไปตายซะโอ้โหเจอประเดิมเลยสำหรับเมสันกรีนวูดในการเดบิวต์ครั้งแรกให้กับเกตาเฟ่นะครับโอ้โหแฟนบอลตอนนี้ต้องระวังให้ดีนะครับช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม